เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารกันนะครับและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ก็จะเป็นสปอยหลุดมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 234 นะครับซึ่งตอนนี้การต่อสู้ของโกโจกับทางสุคุนะก็ยังคงดำเนินต่อไปแล้วก็เป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างจะยากลำบากสำหรับอาจารย์โกโจเลยเพราะว่าจากในตอนที่แล้วสุคุนะเนี่ยมันก็ได้ทำการอัญเชิญอากิโตะออกมาอีกหนึ่งตัวนะครับเท่ากับว่าการต่อสู้ในครั้งนี้โกโจของเราเนี่ยต้องต่อสู้แบบ3รุม1นะครับแถมมุกเกนของโกโจก็ถูกมโหรากาปรับตัวได้แล้วด้วยก็เป็นงานหนักสุดๆของอาจารย์โกโจเลยแต่ทว่าในท้ายตอนที่แล้วอาจารย์โกโจเนี่ยก็ได้คิดว่าจะใช้ท่า Unlimited Hollow ในการปิดเกมจัดการมโหรากานะครับพอเปิดมาในตอนนี้ก็ได้ตัดไปทางฝั่งคนดูนะครับซึ่งทางยูตะที่เห็นการต่อสู้ของอาจารย์โกโจแบบยากลำบากสุดๆแล้วเนี่ยตอนนี้ยูตะของเราก็ทนไม่ไหวแล้วนะครับยูตะบอกว่าเขาจะออกไปต่อสู้ร่วมกับอาจารย์โกโจเองแต่ว่าฮาจิเมะบอกว่าแกเนี่ยไม่ต้องเข้าไปยุ่งการต่อสู้เลยนะอย่างน้อยๆถ้าเกิดจะมีใครเข้าไปยุ่งการต่อสู้เนี่ยก็ไม่ใช่แกหรอกก็คือเหมือนแบบถ้าเกิดจะมีใครเข้าไปขัดขวางการต่อสู้ของโกโจกับสุคุนะจริงๆเนี่ยก็ควรจะเป็นฮาจิเมะมากกว่ายูตะนะครับเพราะว่าฮาจิเมะเนี่ยอยากสู้กับสุคุนะแบบสุดๆไปเลยซึ่งฮาคาริก็ได้บอกกับยูตะให้ใจเย็นนะครับโกโจซังเนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าถ้าเกิดจะออกไปต่อสู้ด้วยเนี่ยก็ต้องรอให้เขาอ่อนแอก่อนแต่ว่าดูเหมือนตอนนี้โกโจเนี่ยก็ยังไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นยูตะเนี่ยก็เลยได้บอกไปนะครับว่าตอนนี้อาณาเขตของสุคุนะมันก็ไม่สามารถใช้งานได้แล้วยูตะเนี่ยบอกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดเขาออกไปช่วยต่อสู้โกโจในตอนนี้เขาก็สามารถไปกระทืบไอ้มโหรากากับอากิโตะได้ซึ่งยูจิก็เห็นด้วยนะครับบอกว่ายูตะไปเลยไปจัดการไอ้2ตัวนั้นเลยโกโจเดี๋ยวจะได้ดวลเดี่ยวกับสุคุนะแบบตัวต่อตัวซึ่งมากิก็ได้มีการพูดเสริมกับฮาจิเมะขึ้นมานะครับว่าฮาจิเมะนายเนี่ยควรจะรู้จุดยืนแล้วก็แผนการของนายนะว่านายเนี่ยควรจะทำอะไรแล้วก็ยูตะถ้าเกิดว่านายเข้าไปต่อสู้ตอนนี้แล้วเกิดแพ้ขึ้นมาเรื่องแผน2ของพวกเราเนี่ยก็จะหมดไปทันทีเลยนะยูตะก็เลยได้บอกกลับไปว่าแต่ว่าถ้าเกิดเราเดิมพันตอนนี้เข้าไปต่อสู้ช่วยอาจารย์โกโจจัดการกับสุคุนะเลยแล้วสามารถจัดการกับสุคุนะได้เนี่ยแผน2มันก็ไม่จำเป็นแล้วคุซาคาเบะก็เลยได้บอกกับยูตะว่าแต่ว่านะถ้าเกิดนายเข้าไปสู้เนี่ยมันจะเป็นการถ่วงโกโจหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้โกโจเนี่ยก็ดูเหมือนจะสู้คนเดียวได้อยู่ซึ่งยูตะก็ได้คิดกับตัวเองแล้วก็มาทบทวนนะครับว่าถ้าเกิดเขาเข้าไปต่อสู้มันอาจจะเป็นภาระของโกโจมากขึ้นก็ได้นะครับแล้วก็รู้สึกเจ็บใจนะครับที่ตัวเองเนี่ยอ่อนแอเกินไปไม่สามารถทำอะไรได้เลยและฮาจิเมะก็ได้บอกต่อคุซาคาเบะมาว่าประเด็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอกนะแต่ว่าการต่อสู้ในครั้งนี้เป็นการต่อสู้ของโกโจกับสุคุนะพวกเราเนี่ยไม่ควรเข้าไปยุ่งและตอนนี้ก็ได้ตัดกลับมาที่การต่อสู้ของโกโจนะครับซึ่งตอนนี้โกโจเนี่ยก็กำลังโดนมโหรากากับอากิโตะลุมอยู่นะครับมโหรากาก็ได้โจมตีใส่โกโจแต่ว่าโกโจก็สามารถหลบการโจมตีออกมาได้และจากนั้นโกโจเนี่ยก็ได้เข้าไปประชิดตัวอากิโตะแล้วก็ได้ทำการใช้ท่าโคคุเซนหรือว่า backflip ประกายแสงสีดำเนี่ยโจมตีไปใส่อากิโตะแบบเต็มๆเลยนะครับผมจนท้องอากิโตะเนี่ยกลายเป็นรูโบเลยแต่ทว่าเมื่อท้องกลายเป็นรูโบเสร็จเนี่ยอากิโตะมันก็ได้ฟื้นฟูรักษา บาดแผลกลับมาได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วจากนั้นมันเนี่ยก็ได้ทำการใช้หางของมันเนี่ยครับโจมตีใส่โกโจนะครับแต่ทว่าอาจารย์โกโจก็สามารถป้องกันการโจมตีแล้วก็ทำลายหางของอากิโตะทิ้งไปได้แต่ว่าเมื่อโกโจทำลายหางของอากิโตะไปแล้วเนี่ยครับอากิโตะมันก็ได้ฟื้นฟูรักษาการบาดเจ็บกลับมาได้อย่างรวดเร็วอีกแล้วนะครับก็เลยทำให้ในตอนนี้อาจารย์โกโจเนี่ยก็คิดแล้วนะครับว่าอากิโตะเนี่ยมันน่าจะเป็นชิกิอามิที่ถูกผสมผสานกันระหว่างชิกิอามิหลายตัวในวิชาเงา10ชนิดนะครับโดยชิกิอามิที่ผสมผสานกันจนกลายเป็นอากิโตะเนี่ยตัวแรกก็จะเป็นนูเอะนะครับตัวที่2ก็จะเป็นไทเกอร์อะไรสักอย่างคือผมไม่รู้นะว่าในวิชาเงาเนี่ยเมงูมิเคยใช้ชิกิอามิที่ชื่อว่าไทเกอร์หรือว่าเป็นเสือออกมาหรือเปล่าแล้วก็ตัวกวางนะครับที่มีความสามารถในการฟื้นฟูรักษาร่างกายและตัวสุดท้ายก็จะเป็นโอโรจิที่เป็นงูยักษ์นั่นเองก็คือหางยาวๆของอากิโตะที่ปล่อยมาโจมตีใส่โกโจแล้วก็โดนโกโจทำลายไปเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของโอโรจินะครับแต่ว่ามันก็สามารถฟื้นฟูกลับมาได้อย่างรวดเร็วเลยซึ่งโกโจเนี่ยก็ได้คิดว่าอากิโตะไม่ได้เป็นตัวตนที่ปรับตัวเข้ากับการปรับตัวของมโหรากาก็คือยังไม่ได้ปรับตัวเข้ากับมุกเกนของโกโจนะครับโกโจก็เลยคิดว่านั่นเนี่ยมันก็หมายความว่าเขาสามารถโจมตีแบบ one shot ใส่อากิโตะได้ในการโจมตีเดียวแบบที่เขากำลังจะโจมตีใส่มโหรากานั่นเองก็คือโกโจคิดจะจัดการอากิโตะก่อนนะครับค่อยจัดการมโหรากาเพราะว่าอากิโตะมันจัดการง่ายกว่าแล้วก็อาจจะกลายเป็นตัวยุ่งยากก็ได้เพราะว่ามันมีพลังในการรักษาของตัวกวางอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันไปฟื้นฟูให้กับมโหรากาหรือว่าสุคุนะเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยุ่งยากก็ได้นะครับโกโจเนี่ยก็เลยกะจะเน้นจัดการอากิโตะก่อนใครเลยนั่นเองและตอนนี้มโหรากามันก็ได้ทำการปัดเศษหินมาโจมตีใส่โกโจนะครับแต่ทว่าดูเหมือนเศษหินเหล่านั้นจะเข้าถึงตัวอาจารย์โกโจไม่ได้นะเพราะว่ามันก็ยังติดมุกเกนอยู่มโหรากาเนี่ยก็เลยเข้ามาโจมตีซ้ำแต่ว่าโกโจก็สามารถหลบการโจมตีออกมาได้และตอนนี้ดูเหมือนโกโจของเราเนี่ยจะเล็งไปที่อากิโตะนะครับโกโจได้คิดว่าตอนนี้สุคุนะมันพยายามหลบอยู่ใต้เงาเพื่อรอโอกาสจังหวะที่โกโจจะใช้มุราสกินะครับแล้วก็ขัดขวางการโจมตีของโกโจโกโจค่อนข้างกังวลว่าสุคุนะเนี่ยมันอาจจะสามารถต้านทานมุราสกิได้เหมือนกับที่มันต้านทานมุราสกิ 120% ที่โกโจปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าจะเป็นการโจมตีจากระยะไกลแต่ว่าก็สร้างความเสียหายได้แค่แขนสุคุนะเท่านั้นนะครับโกโจเนี่ยก็ได้คิดว่าเขาเนี่ยต้องรอโอกาสดีๆในการปล่อยการโจมตีอะไรออกไปนะครับแต่สุคุนะที่อยู่ในเงาเนี่ยก็ได้มีการคิดกับตัวเองนะครับว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าเขาโดนมุราสกิแค่ 100% ไปเต็มๆเนี่ยมีหวังเขาไม่รอดแน่ดังนั้นสุคุนะจะปล่อยให้อากิโตะโดนจัดการด้วยมุราสกิไม่ได้หรือว่าจะปล่อยให้โกโจปล่อยมุราสกิออกมาไม่ได้นะครับสุคุนะก็เลยได้ออกคำสั่งอารมณ์แบบพูดกระตุ้นมโหรากาว่าเฮ้ยไอมโหรากาแกเนี่ยเป็นเงาของฉันนะเว้ยแกไม่ใช่เป็นเงาของไอเด็กเมงูมินั่นแสดงให้ฉันเห็นหน่อยเดียวว่าแกเนี่ยทำอะไรเป็นบ้างวะแล้วเมื่อสุคุนะพูดจบตอนนี้มโหรากาก็ได้ใช้ท่าอะไรบางอย่างออกมานะครับแล้วก็ได้ใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์เนี่ยฟันเข้าใส่แขนขวาของโกโจจนแขนโกโจขาดกระเด็นไปเลยซึ่งทางคนดูทุกคนเนี่ยก็ถึงกับตกใจม มากๆที่แขนอาจารย์โกโจโดนตัดขาดนะครับเพราะว่าตอนนี้โกโจเนี่ยไม่ได้รักษารวดเร็วเหมือนกับก่อนหน้านะครับแขนเนี่ยก็ยังด้วนอยู่นะครับแล้วก็ค่อยๆอยู่ในช่วงการรักษานั่นเองส่วนไออากิโตะกับมโหรากาเนี่ยมันก็ไม่ปล่อยให้โกโจของเรารักษานะครับก็ได้เข้ามาโจมตีเล่นงานใส่โกโจสุคุนะได้โผล่ขึ้นมาจากเงาแล้วนะครับแล้วก็ได้เตะใส่โกโจเต็มๆจนโกโจเนี่ยกระเด็นไปชนกับอากิโตะที่รอต่อยใส่โกโจนะครับซึ่งอากิโตะเนี่ยก็ได้ซัดเข้าไปเต็มหน้าโกโจแต่ทว่าโกโจเนี่ยก็ได้หันไปยิ้มกับอากิโตะนะครับและจากนั้นโกโจก็ได้ใช้ท่าอาโอสีน้ำเงินในการโจมตีใส่อากิโตะนะครับแล้วก็ได้ใช้อาโอสีน้ำเงินแบบขั้นสูงสุดโจมตีบทขยี้อากิโตะจนอากิโตะเนี่ยโดนจัดการไปนั่นเองก็คือโจมตีแบบแรงมากๆอากิโตะเนี่ยคือแบบสลายไปเลยนะครับจากท่าสีน้ำเงินของโกโจแล้วตอนนี้ก็ได้มีคำอธิบายขึ้นมาว่าหลังจากนี้ไปอีกประมาณ41วินาทีมุราสกิของโกโจเนี่ยจะทำการทำลายสมรภูมิรบชินจูกุจนสิ้นซากนะครับแล้วก็เป็นอันจบไปนั่นเองสำหรับมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 234 อาจารย์โกโจก็จัดการไปได้1ตัวนะครับจริงๆก็ไม่ใช่แค่1ตัวนะเพราะว่าถ้าเกิดกำจัดอากิโตะไปได้เนี่ยก็สามารถกำจัดได้ทั้งนูเอะทั้งโอโรจิทั้งไอไทเกอร์ทั้งกวางที่มีพลังในการฟื้นฟูด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าโจมตีทีเดียวจัดการไปได้ถึง4ตัวเลยแต่ดูเหมือนว่ามโหรากาเมื่อถูกออกคำสั่งเนี่ยมันจะมีความโหดขึ้นแบบทวีคูณเลยนะคือสุคุนะออกคำสั่งมโหรากาทีมโหรากาเนี่ยมันสามารถฟันแขนโกโจขาดได้เลยทั้งที่ต่อสู้กันมาตลอดเนี่ยคือมโหรากาโจมตีโกโจไม่โดนเลยสักครั้งแต่ว่าคราวนี้คือฟันทีเดียวแขนขาดกระเด็นไปเลยแล้วตอนนี้แขนอาจารย์โกโจเนี่ยก็อยู่ในช่วงการรักษาอยู่เพราะว่าอาคมย้อนกลับของโกโจมันก็โดน nerf ไปใช่ไหมครับก็เลยทำให้การรักษาเนี่ยมันช้าลงแต่ดูเหมือนโกโจของเราเนี่ยก็ยังมีโอกาสในการเอาชนะอยู่นะครับเพราะว่าดูจากในตอนนี้โกโจเนี่ยก็ยังต่อสู้กับสุคุนะแล้วก็มโหรากาได้อยู่นั่นเองก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปส่วนทางฝั่งคนดูเนี่ยตอนแรกยูตะจะลงมาต่อสู้นะครับแต่ว่าก็ถูกทุกคนห้ามมาไว้ว่าอาจจะลงมาเป็นตัวถ่วงก็ได้ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดยูตะลงมาเนี่ยถามว่ายูตะจะเป็นตัวถ่วงไหมผมว่ามันก็ไม่ได้ถ่วงขนาดนั้นนะครับเพราะว่ายูตะมันก็เก่งอยู่พอสมควรผมว่าถ้าเกิดยูตะลงมาเนี่ยก็น่าจะบวกกับมโหรากาได้อย่างสูสีเลยนะเพราะว่ายูตะก็มีลิกะใช่ไหมครับซึ่งผมก็อยากเห็นนะถ้าเกิดมโหรากากับลิกะมาสู้กันเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงก็นั่นแหละครับมารอดูกันว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่ามุราสกิของโกโจเนี่ยกำลังจะทำลายสมรภูมิรบในการต่อสู้แล้วโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ